แปลกๆแฮะ ดูเหมือนว่าเราต้อง เราต้องอะไรวะ ดูเหมือนว่าเราต้องเข้าไปในชักโครกวะ ก่อนอื่นเป็นขี้เหรอขอขี้กันดีกว่า เออ วะ เออ ขี้จะแล้ว เดี๋ยวฮะออกได้เหรอ ออกได้ดีกว่า เฮ้ยไปตรงนั้นก่อนแต่ทุกแต่ที่สำคัญคือทุบกระจกมาได้ มา ล้างตัวตัวนี้ก่อน ว่าที่นี่เป็นน้ำหมดแล้วเราใส่คืออะไรอะทำไมเราหายใจได้วะ โอ้โห โอเคล้างตัวเสร็จแล้ว ขี้กระจายออกเนี่ย โอ้โห โอ้โหขี้เต็มเลยขี้ โอ้ขี้ลอยน้ำเลย เหม็น ไป ฮึบโอ้ยยา เฮ้ยเอาไปดิไปดิ ว่ายน้ำก่อน แล้วใส่เชี่ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวดูดิใส่เชี่ยอะไรวะ ฮะแล้วใส่เชี่ยอะไรเนี่ย มันคืออะไรวะ เออ แหกคุกก่อนแล้วกัน เฮ้ยอย่าเพิ่ง แหกคุกก่อนแล้วกัน ฮะ ทะลุทะลุได้ไงถามก่อน โอ้โหตรงนี้สวยเนี่ย เออสวยว่ะ อืม โอ้โห เดี๋ยวเฮ้ยว่าฉันว่านะสร้างห้องแลบก่อนดีกว่า มา ลองคิดคนดิ จึ๊บ ไป สร้างห้องแลบสร้างห้องแลบ เอ้ยโอ้โห โอ้โห ต้องปิดตรงนี้น่ะ น้ำไหลมาเลย มา ไปไปฮึบไป สร้างกว้างแค่นี้พอ โอ้ มาเลยเหรอเนี่ย เนี่ยไปไปไป ฮึบฮึบ ฮึบเออ เออเลิกลงไง ไปหาทอดดีกว่าเนี่ย ไปหาไปหาจากฝั่งนั้นแม่งโคตรเยอะเลย ไป ปักทอดดีกว่านี่ โอ้สว่างขึ้นเยอะด้วย โอ้ โอ้ทอดหายหมดเลย จึ๊บไป จึ๊บโอเค เออเกือบ ตัวจักประมาณแค่นี้พอ จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ แค่นี้ก็พอ อุ้ยเสียงน่ากลัว เสียงเชี่ยอะไรวะ ไป ใต้น้ำเนี่ยหน้าน้ำก็โอ้โห อลังการใช้ได้เลย จะสร้างเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งแหละ สร้างเป็นห้องแลบหรือ ห้องส่วนตัวของเรา เออ โอ้อีกแล้วเหรอ อันนี้ไหนวะ นี่ใช่ไหม ไปก่อนไปก่อนชุบ ปุ๊บอืมอืมตั้งกันตรงนี้ ชึบ ชึบอ่า เฮ้ยไรเหรอ ไปดิ ไรเหรอ ไหนไปไหนโอ้มันอยู่ตรงนี้โอ้โห ไหลแรงเนี่ย ชึบเออ เออ ลูกแหละ แค่ตัวเราจะเปียกแล้วเนี่ย เอออีกแล้ว โดนแล้วโอ้ยเราปิดตรงนี้เออเออ ฮอตกู ไป ไปต่อเลย น้ำไม่อยู่เยอะหรอน้ำเยอะจังอ่ะ เออ ก็ไม่ต้องกลัวอะไรหรอกเพราะเราอยู่ใต้น้ำ เออโอ้โห เออ โล่งเลย โอ้โห อย่ามีน้ำด้วยอย่ามีน้ำ อย่ามีน้ำโอ้โหอย่ามีน้ำสาด เออ เออ เชื่อแล้ววะ เอาหินปิดแล้วกัน เออ โล่งแหละ ตายรับกู ตรงนี้มีน้ำใช่ไหมโอเคแล้วขุดโต๊ะ ขุดโต๊ะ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 ให้มันกว้าง โอ้โห โอ้ชิบ อ่า ขุดโต๊ะขุดโต๊ะ ชิบ ชิบโอ้ชิบโอ้ชิบ โอ้โอ้โอ้ เออ ชิบอ่ะ ชิบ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  โอ้โห อือหือ น้ำไหลเลยเนี่ย แรงเนี่ย เอาหินแล้วกัน อืมอืมเออ ชึบ อ่า เสร็จยังวันนี้อ่ะ นะเหลือตรงไหนอีก ตรงนั้นเหรอ เออ ไป ไหนวะ เออ เฮ้ย อะไรวะเดี๋ยวดิ ข้างบนมีอะไร ปิดหมดแล้วจ้ะ เหลือตรงนั้นใช่ไหม ปิดมันเล่นอ่ะ เหลืออยู่ตรงเหลืออยู่ตรงไหนวะตรงไหนวะตรงไหนวะ เอ้ยชุบ โอ้โหแรงเนี่ยน้ำเนี่ย แรงมากน้ำโคตรแรงเลย ตรงไหนวะ ชึบ เออชึบตัวนี้ตัวนี้กัน กันไว้ กันไม่ได้กันไม่ได้ ชึบ ตัวนี้เออ เออกันแล้วอะไรต่อตรงไหนต่อ ตรงไหนวะกูกันแล้วเนี่ย กูกันแล้วเนี่ย อะไรตรงไหน ชึบ ชึบ นะ อ่ะ ตรงไหนวะตรงไหนวะตรงไหนวะ ใช้เวลาสร้างมาตั้งหลายปีกว่าน้ำจะออกหมด ก็ใช้เวลาเป็นชาติเลยแหละ กว่าน้ำจะออกหมด อ่ะตรงนี้ชึบ ชึบโอเค เอาดีกว่าเอา ชึบ ชึบอ่ะ ชึบชึบเออ โอ้โห เออไปน้ำหมด โอ้รู้แล้ว คือ รู้ว่ะ เข้าไปรับเข้าไปในน้ำ โอ้โหเหี้ยแบตเลยสี่เปอร์เซ็นต์ ชึบ โอเค เอ้ยตรงนี้มันแตกอยู่อะ ไปแตกอยู่ไปเลย อือ ชึบเอ่อตัวครับตรงนี้ ชึบโอเคแล้วต้องทำประตูเข้าด้วย อือก่อนที่เราจะเข้ามันก็เข้าไปตรงนั้นสิ เออ ตอนเราเข้าเข้าไปตรงนั้น เข้าใจ อุ้ยเกือบเนี่ย แล้วเข้าดิโอ้โหปลา ไป เข้าไป แล้วก็เปิดอ่ะเออเฮ้ย เดินไปที่ใต้น้ำไปแหละเข้ามา ไปวะ เออเดี๋ยวทาทาเข้า อย่างเงี้ยเข้ามาแล้วดิ อย่างเงี้ย เข้ามาใต้น้ำแบบ เฮ้ย ตอนนั้นมันบอกว่าส่งไปจักรวาลอื่นนี่คือจักรวาลอะไรวะ โอ้โห กระตุกเลย นะ นะ นี่นี่คืออะไรเนี่ย คนละครั้ง เออเอาออกเลย ตัวแอบอะเดี๋ยวหัวหน้าหมู่บ้านมาเจอ ไปเลือกเอา ไหนวะ ไอ้เชี่ยทำเกินครับ มาตรงนี้ อือเฮ้ยเสียงแล้วเออ ปิดแล้วก็ ปิดไปใครไม่เห็น ไม่มีใช่ไหม เสียงเนี่ย นะ สองคนใช่ไหม ไม่ไปดีกว่าโอ้โห ตรงนั้นยังมีอีกเยอะ ตรงนี้ด้วยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยดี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 นี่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  โอ้ โอ้โหตกใจเลย ตกใจเลยเนี่ย โหมาอย่างนี้เลยเหรอ ชอบปลาตรงนี้ดีกว่า เย้ดาบเขาค่ะเย้ เดี๋ยวฉันก็ได้รับนี้เย้ แล้วฉันเจอไอโคไอ ไอหัว skeleton สีดำร้านอะไรใช่ไหมชื่อว่าออเดอร์บุต แกเบะแกไม่ได้อยู่โลกนี้ต่อแน่ รีบไปแล้ว รีบไปต้องรีบไป โอ้โหมืดมาก ชึบเอาชึบ ชึบเออ ออกไม่ได้เลยสินะ ดาบสวยเหรอ อ๋อ แก ยา ยา